สวัสดีค่ะ วันนี้ไปกางเต็นท์กันอีกแล้วค่ะ ว่าแต่ไปกางเต็นท์ที่ไหนอะ
P&N valley camp
P&N valley camp ที่ไหนอะ
สระบุรี
สระบุรี แล้ว
สระบุรีปากซอยบ้านเรา
อ่าแล้วลานเป็นยังไงบ้างอะ
ใกล้ๆ เป็น ลานแบบวิวภูเขาอ่ะไม่มีที่เล่นน้ำนะ
อ๋อ อ้าวเหรอ
บอกไว้ก่อน
อ่า ไม่มีก็ไม่เป็นไร
แต่ว่ามันมีร่มอยู่ร่มไม้เยอะมันเป็นลานหิน feel แบบเกาหลีเกาหลีอย่างเงี้ย
อ๋อสไตล์เกาหลี
เดี๋ยววันนี้เราจะไป test เต็นท์ใหม่ด้วยเราได้เต็นท์ใหม่มา จริงๆวันนั้นเรากางไปแล้วรอบนึง
อ่า อ่าอ่า
ที่ไอ้ บ้านไร่สามกอแต่ว่าวันที่เราไปอ่ะฝนมันตกเราก็เลยไม่ได้ถ่าย รีวิวเต็นท์ไว้แต่เดี๋ยววันนี้จะรีวิวเต็นท์ใหม่ให้ดู
อ่าอ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ ที่แคมป์เลย
Go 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 go.
ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็มากางเต็นท์กันอีกแล้วค่ะ ที่มวกเหล็กสระบุรีนะคะลานกางเต็นท์ชื่อว่า P&N valley camp นะคะ ก็เป็นลานสไตล์แบบ วิวภูเขานะคะ มีลานหินลานหญ้า แล้วก็มีให้เลือกแบบ เยอะแยะหลายลานมากมายค่ะลานเขาค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะ เป็นลานที่ เราอยากจะมากันนานแล้วแหละเราเพิ่งมีโอกาสจะมาวันนี้เราก็ มากันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ โชคดีที่รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ อากาศก็กำลังดีค่ะ ประมาณ 35-36 องศาได้ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้เราก็มาถึง ลานกลางเต็นท์กันแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอป้ายค่ะ P&N valley camp นะคะ พอเข้ามาถึงจุดนี้นะคะลานที่เราจองไว้ก็คือลานที่ 16/1 นะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปตามป้ายนะคะ ที่นี่ลานจะเยอะมาก เราต้อง ยังไงก็สอบถามกับทาง เจ้าของลานก่อนได้นะคะ อีกฝั่งขวามือนี้ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ว่าไปลานไหนบ้าง คือลานเขากว้างมากเลยค่ะ ลานเยอะมาก อันนี้เป็นลานใหม่นะคะลานชื่อลานว่ามะฮอกกานีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดลานนี้จะเป็นแบบประมาณ 20 เต็นท์ได้ค่ะ แต่ว่าล่มค่ะ ล่มมากเลยล่มทั้งวัน ของเราก็จะเป็นลานนี้ค่ะ 16/1 ตรงนี้นะคะ อันนี้ 16/2 16/3 ตามลำดับค่ะ ตรงนี้ก็ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกางเต็นท์กันเลยค่ะ วันนี้เราจะขึ้นบ้านใหม่กัน แต่ไม่เชิงนะคะ ไม่เชิงขึ้นบ้านใหม่จริงๆ ขึ้นไปแล้วรอบนึงอยู่ที่บ้านไร่สามพอ แต่ว่าเราไปเจอฝนตกเราก็เลยไม่ได้รีวิว นี่ค่ะ เปิดห่อขึ้นมาเลยค่ะ ดึงเชือกที่รัดเต็นท์ออกมาก่อนนะคะ เก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่า เก็บครั้งแรกยังงงๆนิดนึง ดึงสายรัดสายกันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ก็ กว่าจะเก็บได้ก็ลำบากเหมือนกันมันหนักค่ะ ค่อนข้างหนัก เต็นท์อันนี้จะเป็นเต็นท์ผ้าแคนวาสนะคะ เต็นท์ทรง flex bar ค่ะ ที่เขานิยมกัน ของเราได้ของ ยี่ห้อ Sun and Star มาค่ะ เป็น น้องใหม่ น่าจะน้องใหม่ของวงการเต็นท์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าก็ ไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ แต่ว่าคุณภาพเต็นท์เขาโอเคเลยนะคะ ดีเลยค่อนข้างดี การตัดเย็บอะไรก็ ถือว่าค่อนข้างแบบ เทียบเท่ากับพวกแบรนด์ชั้นนำต่างๆเลยอะค่ะ อันนี้หลังจากที่เราเปิดเต็นท์ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาเต็นท์ออกมากางให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมทั้งสี่มุมนะคะ กางออกมา โดยให้ชื่อโลโก้นะคะ Sun and Star เนี่ยค่ะ อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงด้านหน้าค่ะ ไม่ใช่อยู่ตรงกลางโทษทีค่ะ อยู่ทางด้านหน้า เราจะหันออกทางไหนแล้วก็หันออกทางนั้น จากนั้นเราก็ใช้สมอบกที่เขาแถมให้มานะคะ น่าจะ 20 กว่าตัวได้ค่ะ ตอกเข้าไปก่อนค่ะ 4 มุมของเต็นท์นะคะ ตอกให้มิดด้ามเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอาลมไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าเต็นท์ลักษณะนี้เขาจะใช้สมอยึดเป็นส่วนใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ตอกสมอไปก่อนนะคะ เอาเฉพาะ4มุมเนี้ยก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ตอก4มุมเนี้ยให้ครบก่อนนะคะ ตอกให้ตึงเลยค่ะ ดึงให้ตึงแล้วก็ตอกให้ลึกค่ะ ตอกให้สุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราตอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ มากางหลังคาค่ะ หลังคาของเต็นท์กางออกให้ตึงๆนะคะ กางออกให้เป็นรูปร่างให้เป็นรูปทรงของ หลังคาก่อนนะคะ อันดับแรกเราต้องกางตรงนี้ออก ให้เป็นทรง ของหลังคาเขาค่ะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้เสา ธนูค่ะ เขาเรียกเสาธนู น่าจะเรียกประมาณนี้ค่ะ ที่เขาให้มาค่ะ ตรงนี้มันจะมีปุ่มกดเพื่อสไลด์ไอ้ ล็อกตรงกลางนะคะ ตอนที่เราดัน หลังคาขึ้นนะคะ ตรงนี้ก้านธนูค่ะ เราจะใช้ด้านที่เป็นพลาสติกตรงนี้นะคะ สอดเข้าไป ในผ้าลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็เอามาเสียบเข้ากับตัวทีค่ะ ตรงนี้ให้มันดังแคลกนะคะ เสียบเข้าทั้งสองมุมแล้วค่ะ อันนี้ก็จัดผ้านิดนึง แต่เดี๋ยวพอเราขึ้นเสร็จแล้วเราจะมาจัดอีกทีนึงนะคะ แต่ตรงนี้เราจะต้องขึ้นตรงเนี้ยใส่คันธนูทั้งสองด้านเข้าไปก่อนนะคะ ใส่ด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่อีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ ใส่เหมือนกันเลยก็คือเสียบตัวที่เป็นเหล็ก ธนูนะคะ ด้านที่เป็นพลาสติกอะค่ะ ให้ หันออกข้างนอกค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีพลาสติกให้เอาเสียบ เข้ากับคานตัวทีนะคะ ลักษณะนี้นะคะ อันนี้กล้องของเราแต่ถ่ายไกลไปนิดนึงนะคะ ดูจากด้านแรกเอานะคะ เนี่ยค่ะ เสียบเข้าไปทั้งสองมุม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดทรงนิดหน่อยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะจัดตอนที่เรากางเสร็จอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เราต้องถอดรองเท้านะคะ เราถ้าใส่รองเท้าเข้าไปอ่ะเต็นท์เราจะเปื้อนนะคะ ถอดรองเท้านิดนึงค่ะ แล้วก็ มือใหม่อาจจะกลัวตรงนี้นิดนึง แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่ขาดค่ะ เดี๋ยวเราดึงตัวล็อกตรงกลางให้เลยไอตัว stopper ไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ ดันสองข้างนี่ค่ะเนี่ยค่ะ ดันใส่กันแล้วก็กดลงไปค่ะ ตึงไม่ต้องกลัวขาดนะคะ ไม่ขาดแน่นอนค่ะ ดึงเสากลางมาให้ชิดนะคะ ล็อกไว้ค่ะ กันมันดีดค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะ จังหวะนี้แหละค่ะ เราก็มาปรับ ตรงนี้ให้ได้รูปทรงสวยงาม มันอาจจะตึงๆนิดนึงก็สวยไม่สวยก็อยู่ที่เรานี่แหละกันนิดนึงค่ะ ตึงนิดนึง พอได้นะคะ นี่ค่ะ ปรับทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ให้ชนกับไอตัวคานพลาสติกเรานะคะ ดึงให้มันตึงค่ะ จัดหลังคาให้สวยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาเสา ที่เป็นเสาค้ำนะคะ เสียบเข้าไป ตรงกลางแบบนี้นะคะ มันจะมีรูให้เราเสียบค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆยกเต็นท์ขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะยกเต็นท์นะคะ เราจะต้องรูดซิป ภายในเต็นท์ออกก่อนนะคะ ไม่งั้นเราจะดึงขึ้นลำบากมากค่ะ เพราะว่ามันจะหนัก เราต้องเปิดเพื่อให้ อากาศมันเข้าไปข้างในนะคะ มันจะได้สามารถเนี่ยยกได้แบบนี้ค่ะ ส่วนเสาตรงนี้นะคะ มันสามารถปรับระดับได้ เราจะเอาสูง เอาตึงแค่ไหน เดี๋ยวเรามาปรับอีกรอบนึงกันนะคะ พอขึ้นเสาด้านนี้เสร็จนะคะ อีกด้านนึงเราก็ต้องขึ้น เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เหมือนกัน ปรับระดับ จะมีรูให้4รูอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ปรับให้สุดเลย ด้านนี้เพราะเราจะไม่ปรับ เราจะปรับอีกด้านนึง ยกมาค่ะ ยกมาใกล้ๆตัวเราไม่ต้องยื้อนะคะ เดี๋ยวปวดหลังค่ะ ดึงขึ้นมาค่ะ แล้วก็เสียบเสาเข้าไปนะคะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ แบบนี้ค่ะ ตรงเต็นท์นะคะ มันจะมี ตะขอให้เราเนี่ยค่ะ เสียบ เสาเข้าไปกับในนี้ <laughs> อันนี้จะหนักนิดนึงค่ะ ยกไม่ได้ต้องให้ตากล้องช่วย ให้ตากล้องช่วยดึง เนี่ยค่ะ หนักของเราเป็นผู้หญิงเราต้องช่วยกัน2คนนะคะ ไม่งั้นแย่ค่ะ ปวดหลังเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตากล้องเรามาช่วยดึง ผ้าออกมาแล้วก็เนี่ยค่ะ กดไว้อย่างนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็ ห่วงมีกี่ห่วงค่ะ ตอกสมอให้หมดเลยค่ะ ตอกให้ครบเลยค่ะ ให้ตึงนะคะ ให้สวยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เหลือกี่อันเอามาตอกให้หมดค่ะ มีกี่อันเอามาตอกให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอกเข้าไปค่ะ ตอกเข้าไป สวยค่ะ สวยได้เพราะว่าสมอบกเนี่ยแหละค่ะ ตอกตึงๆเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะตึงพอดีนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวขาดค่ะ ตรงนี้เขาจะเย็บมาค่อนข้างดี เสร็จเรียบร้อยค่ะ เต็นท์ของเรากางเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะเป็น flysheet ด้านหน้านะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบก็เลยไม่กางค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะเก็บม้วนขึ้นไปนะคะ เนี่ยค่ะ เต็นท์ Sun and Star ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ กางออกมาแล้ว ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ การตัดเย็บโอเค สวยงาม กางออกมาแล้วก็เทียบเท่ากับเต็นท์ยี่ห้อดังๆเลยนะคะ หลังคาก็สองสีค่ะ อันนี้เขาจะเรียกแบบ two-tone นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังจะมีโลโก้ Sun and Star สวยงามเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ